วิธีคำนวณ การเสื่อมค่าของดอลลาร์นะครับ ซึ่งต้องบอกกันนะว่า สหรัฐ จะพิมพ์เงินก็แต่เมื่อ หนึ่ง ใช้หนี้ สอง ขาดดุลเพื่อไปใช้ จ่ายต่างๆนานานะครับ ซึ่งผมต้องบอกกันนะว่า ทุกครั้งที่พิมพ์เงิน มันจะมีการเสื่อมค่าของค่าเงินนะครับ ของมีมากมันก็ถูก ของ มีน้อยมันก็แพง เช่นเดียวกับดอลลาร์ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าพิมพ์มาเยอะๆเนี่ย มันจะมีการเสื่อมค่านะครับ แน่นอนปีนี้ สหรัฐ มีตัวเลข ที่เขาเรียกว่าต้องจ่ายอยู่ประมาณ สี่ล้านล้านนะครับ choice หนึ่งก็คือพิมพ์เงิน อีก choice ก็ไม่รู้นะครับ อาจจะเป็นแบบ คริปโตเคอเรนซีอะไรก็ตามนะครับ แต่การพิมพ์เงินนั้น คุณดูนะครับ ถ้าวันนี้เขาพิมพ์เงิน สมมุติ เงินเสื่อมค่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมตีให้เงินบาทตอนนี้ สามสิบสี่ บาท มาดูนะครับว่า มันจะขาดดุลเท่าไหร่ ขาดดุล เหรียญละ สามจุดสี่ นะครับ ไม่รู้ เงินบาทจะเท่าไหร่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมคิดที่ สามสิบ สามสิบสี่ ขาดดุลที่ สามจุดสี่ เหรียญนะครับ สอง ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกจุดแปด นะครับ ถ้า สามสิบ นะครับ สิบจุดสอง ไม่ยากนะครับ คุณเอาเงินบาท สามสิบสี่ ตั้ง คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม นะครับ คุณก็จะรู้การเสื่อมค่า ของดอลลาร์ นะครับ มันจึงทำให้หลายๆประเทศในโลกเนี่ย ไม่ค่อยนิยมถือดอลลาร์นะครับ ตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจีน ญี่ปุ่น ตอนนี้ญี่ปุ่นหันมาถือเงินหยวนแทน นะครับ ลองไปพิจารณาดูครับ ถ้าใครจะถือดอลลาร์ระยะยาวนะครับ หรือไม่ถ้าคุณอยากศึกษา คุณเอาคู่มือ ที่ผมทำไว้ไปดูไปศึกษา คุณจะเห็นเลยว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เองนะครับ แบ่งปันแค่นี้ สวัสดีครับ